วัดเขาอ้อก็ตั้งอยู่ในตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงครับ ก็สร้างขึ้นเมื่อปีพศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด หรือเมื่อ เก้าร้อย กว่าปีมาแล้ว ก็เป็นแหล่งวิทยาคมทางไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่สมัยโบราณ พระเกจิอาจารย์ผู้สืบต่อวิชาทางไสยศาสตร์ ต่างก็เป็นที่พึ่งพาที่เคารพศรัทธาของประชาชนทั่วไป เช่น พระอาจารย์ทองเท่า หรือพระครูสิทธิยาภิรัตน์หรืออาจารย์เอียดพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ พระอาจารย์ศรีเงิน วัดดอนศาลา พระครูพิพัฒน์สิริธร หรืออาจารย์คงวัดบ้านสวน พระอาจารย์ป่าน วัดเขาอ้อ และที่เป็นฆราวาสนะครับที่ผู้คนทั่วไปรู้จักกันดีเนี่ยก็คือพลตำรวจตรีขุนพันธ์รักราชเดช วัดเขาอ้อเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเรียกว่าวัดประดู่หอม แล้วก็ได้เปลี่ยนนามมาเป็นวัดเขาอ้อ ซึ่งในสมัยพระครูสั่งวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตเป็นเจ้าอาวาสนับได้ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดวัดหนึ่งในจังหวัดพัทลุงครับวัดเขาอ้อเนี่ยมีเจ้าอาวาสปกครองต่อกันมาหลายรูป